ไปครับ ไปครับ มาขึ้นครับมาขึ้น โคนไป เรือไปครับ โคนขึ้นไป ดันขึ้นไปครับ กินเข้าไป กินเข้าไป ดันขึ้นไปครับ ไปครับผม กินครับ อะไรมาดงมาโดดจะกินโฉงเหรอ ทีมแม่งก่อนแล้วกันจะจะมากินสองกินสอง ทีมม้าก่อนครับผม โอ้ไม่ยอมกินเหรออ่ะงั้นมาอีกตัวก็ได้ไหม แย่งอะครับ แย่งอย่างนี้เราก็ต้องหม่ำใช่ไหม อ่ะกินโคนเข้าไป ไปครับผม ตัวทำหมด โดดครับ ไปครับ ทำอะไรวะ จะไม่กินเราเหรอชักม้าหนีไปก่อน ไป จะกินสองเหรอกินไปเลย ไปครับ ลงมากูทิ่มให้กระเด็นเลยมาเอาเม็ดแยงเลยเด็ ก็รองลงมาสิครับ โอ้โอ้โอ้ต้องหนีครับหนีครับ อ่ะแยงครับแยงงี้ก็ต้องแยง อ้าวกินม้าดิครับงี้ กินก็ปล่อย กินก็ปล่อย ทำอะไรวะ มาแยงเม็ดเพื่อที่จะกินโคน โอ้ กินดีครับอยากกินโคนก็กินไป ใช่เพราะเราไม่สนใจแล้วเราจะขึ้นข้างบน ตึงตึง กินโคนกินโคนอ๋อมันกินโคนตัวนี้เลยเว้ย อืมอ่ะกินเข้าไป กินเข้าไปครับ กินเข้าไป โดดครับยังไม่กินครับผม อ่ะดันขึ้นไปบ้าง จะโดนหม่ำ อ่ะแยงครับ ลุกมาจะได้หม่ำให้ อืม ผมว่าเขาน่าจะ ดันผมแล้วนะจริงๆอ่ะลุกแม่งก่อนหนึ่งทีครับ ไปกินเบี้ยดีกว่า ลุกเราได้ป่าวะ ลุกเราได้หนึ่งดอกไปกินครับ ไปขึ้นไป ทำอะไรวะ ชะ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  อ่ะกินเบี้ย ไปครับ ตายแน่ตายแน่เบี้ยฟรีครับ ถ้าเขาเอาม้าโดดมาป้องกันเบี้ยก็คือผมโดดมาลุกกินเรือดิ อย่างนี้เลยท่านผู้ชมตู้มกระจายเห็นไหม ป้องกันเบี้ยไม่ป้องกันเรือ กินดีครับรอเลยล่ะ ดันครับดันครับ เสร็จแน่นอนนะผมอ่ะดันครับขึ้นไปละขึ้นไปละลุกเราไม่ได้ละ อ่ะเม็ดไปครับแยงครับ อ่ะลุกหนึ่งทีครับลุกหนึ่งที แม่งบังเว้ย อ่าบังบังบัง อืม อ่ะดันขึ้นไปครับดันขึ้นไป ดูทีเขาแพ้แล้วเขาต้องหาทางป้องกัน เขาโดดมาไปต่อนะครับซึ่ง ต่อดีไหม ยังครับลูกตัวนี้ครับผม เอาล่ะแล้วก็กินม้าฟรีครับเรามันชั่วอยู่แล้วท่านผู้ชม กินลูกเข้าไปครับผม เรียบร้อย ไปเปลี่ยนขึ้นครับ มาขึ้นปล่อย โคนขึ้นครับ ไปมาขึ้นไปโอ้มีม้ามังกรด้วยเว้ยเฮ้ย ดันยันครับ ขึ้นไปครับ จ่อไว้ กินครับผม ไปครับผิว อืม ไหนกันไป ไหนกันไปครับ โน่เอาว่ะ กินชึกกินชึกกินชึกชึกอ่ะไปถอนมา กินกับผม กินเลยดีไหม อย่าเพิ่งแล้วกันนะครับให้มันอุดอู้อยู่เงี้ยแหละ ไหนกันไป ไหนกันไปครับ โอ้โหมีการโดด โดดม้ามันแรกด้วยเว้ยเฮ้ย ไปดิครับโดดก็โดดไปดิครับ ไปครับโคนเราไหลแล้ว ไม่กินมันเลย ทิ่มม้าผม กินหม้อ ให้กินมาเว้ยเฮ้ย ยังครับ เรามันโลภ เอามาขึ้นไปก่อนครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะกินมาแน่นอนท่านผู้ชม เพราะว่าเบี้ยเขาขาดอยู่นะครับ โอ้โหแม่งรู้ตัวนี่หว่า รู้ตัวเบี้ยขาดอยู่ นะกระเถิบหน่อย ไปป้องกันตันนั้น อยากกินมาก กินชุบอ่ะกินเลยแล้วกันท่านผู้ชมสองตัว กินชุบเขาต้องโดดม้าหนีแล้วล่ะแต่ว่าม้าเขาน่าจะหนีไม่ได้ อีอี หนีไม่ได้ และก็มาก้าวร้าวครับม้าเราแทนไว้เฮ้ย อืม ง่ายดีเลยเนี่ยฮะ อ่ะโดดลุกแม่งก่อนดิ เราจะเอาม้าเอาโคนเอาไปให้หมดเลยนะครับฆ่าแม่งให้เรียบ กินเข้าไป ผมรู้ว่าเขาไปกากิโลก กินเดี๋ยวโดนเบี้ยทิ่มโคนนะครับตายครับผม เฮ้ยแม่งกินจริงเว้ยเฮ้ย ทิ่มแม่งเลยครับ เสร็จ